สวัสดีนะคะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศภาษาอังกฤษ @YaNopCrochet วันนี้ย่ามีดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกกุหลาบสังเกตนิดนึงว่าตรงนี้ จะไม่เหมือนกันนะคะ ใจกลางอ้าวมีดอกกุหลาบให้ดูแล้วนะ คราวนี้ย่าจะเอามันออกไป อันนี้เป็นแบบ ทำบ่วงทำห่วงแล้วก็ถักรอบนี้นะคะ10หลัก แล้วก็ขึ้นต้นกลีบแรกนะคะ ชั้นแรก ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3นี้ก็จะเป็นลักษณะ3กลีบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คือมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ทีนี้อันนี้ก็จะต่างกัน อันนี้จะเป็นดอกใหญ่ เป็นดอกกุหลาบที่บานนะคะ จะกลีบบาน ทีนี้ตรงนี้จะมีวิธีทำก็คือ จะใช้ด้ามของดินสอเนี่ยแหละนะคะ พันอย่างนี้ นะคะ สักประมาณ15รอบนะคะ15รอบ แล้วก็ ควักธรรมดาให้เต็มแน่นเลยนะคะ ไม่ต้องนับค่ะ แล้วถึงจะมาขึ้นหลัก ทีนี้วันนี้ย่าจะทำแบบนี้ให้ดูนะคะทำแบบนี้ให้ดู ซึ่งแบบนี้มันง่ายมากแบบนี้นะคะ ถ้าทำแบบนี้นะ ก็จะใช้ลักษณะนี้ขึ้นให้ดูนิดนึงก็ได้นะคะ อย่างนี้นะ พันให้มันหนาๆหน่อยก็ได้อย่างนี้ ขึ้นมาเป็นให้เป็นวงกลม แล้วเดี๋ยวเราจะดึงทีหลัง ตรงนี้เราก็พอเราพันนะคะ เริ่มต้นก็คืออย่างนี้ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป โซ่1 2นะคะ แล้วก็เว้นวรรคเข้าไปอีก2ก็เป็นโซ่4พอโซ่4แล้วก็ลงตรงนี้ ได้1แล้วนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็มก็พอ1คอหรือ F นั่นเองนะคะ โซ่1โซ่2ทำให้ได้ทั้งหมด10หลัก อ้าวได้10หลักแล้วนะคะ พอได้10หลักแล้วเราก็โซ่2แล้วก็ดึงผ่านตรงนี้เลยนะคะ พอดึงผ่านแล้วเราก็จะรูดมันเข้ามานะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นตรงกลางตรงนี้แล้วนะ เป็นตรงกลางตรงนี้ละ นี่นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะ ทำพอ1คอนะคะ หรือ F น่ะนะคะ ช่องละ อันนี้ย่าทำช่องละ3นะคะ ก็ตัวนี้ก็ขึ้นไปก่อน 1 2 พอ1คอนะคะ 1 2 3แล้วก็ช่องต่อไปค่ะ ทำในช่องเลยตรงหลักไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเพราะว่าไม่งั้นดอกมันกลีบมันจะบานเกินไป ช่องละ3ทีนี้ช่องสุดท้ายนะคะ เราก็ลงอย่างนี้เลยค่ะ มา1มา2แล้วตัวที่3นี่ก็คือโซ่2แล้วก็ x ค่ะ ไม่ให้มันติดกันนะคะ มาอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่1โซ่2กลับ เราจะทำริมแบบนี้แล้วนะคะทำริมแบบ เห็นไหมคะ ทำริมม้วน เราก็เดินถอยหลังค่ะนะคะ X ถอยหลังทุกช่วงค่ะ ย่าไม่ต้องพันแล้วมันเห็นคนอื่นเขาทำพันย่าก็บอกว่าเอาถ้าไม่พันมันก็ม้วนได้เหมือนกัน แต่ว่าเดินถอยหลังเท่านั้นเอง ทิ่มถอยหลังแล้วก็ไปดึงได้มาจากข้างหลัง มาทุกช่องค่ะ ทำมาจนสุดเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ นะคะนี่พอม้วนถอยหลังมันก็จะได้ลักษณะนี้ชั้นที่1นะคะ พอทำตะเข็บวนรอบมาแล้วนะคะเราก็จะ พลิกงานกลับ แล้วเราก็จะขึ้นโซ่นะคะ ก็เว้น2แล้วก็ขึ้นโซ่เลยตรงนี้เลยค่ะนะคะ ขึ้นใต้ตะเข็บนะคะขึ้นใต้ตะเข็บนะ เว้น2แล้วก็เว้นมา1มา ขึ้นอันที่มาทิ่มข้างหลังนะคะ1 2แล้วก็เว้น1มามุดลงไป ดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ เอาไป1 2เราก็จะเว้นไปหลักหนึ่งแล้วก็มาทิ่มงัดมันขึ้นนะคะ คราวนี้เราก็พอได้10หลักเราก็พลิกมาทำฝั่งนี้นะคะย่าจะทำเป็น ชั้นที่2เนี่ยจะทำเป็น2กลีบ1กลีบ2กลีบนะคะเราก็หงายงานมันขึ้นนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำตรงนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็ขึ้นไปโซ่ 2 1 2แล้วเราก็ลงในหลักนี้3นะคะ1 2 3แล้วเราก็ลงในหลักถัดไปอีก3ค่ะลง3ทั้งดอกเลยนะคะลง3ทั้งดอกเลย อ้าวพอเราทำมาครบแล้วนะคะ10กลีบแล้วช่องสุดท้ายก็ลงอีก3หลักค่ะ พอ1คอ3หลักแต่ว่าหลักสุดท้ายเราไม่ลงพอ1คอเราจะเป็นลงเพราะว่าเราต้องการเข็มมาอยู่ข้างบนนะคะเราก็จะโซ่1โซ่2แล้วเราก็ เอกอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็วนกลับทำขอบวงวนกลับนะคะ วนกลับก็ต้องโซ่1ซะก่อน แล้วก็มาทิ่มลง นี่นะคะเห็นไหมคะทิ่มต้องให้ได้ข้างล่าง2ทิ่มตรงนี้ค่ะหลักนี้ แล้วก็ต้องติดมาข้างล่าง2ทำไปจนตลอดนะคะทิ่มหลักนี้ค่ะนะคะ ต่อไปไม่ต้องดูก็ได้เพราะเราทิ่มลงไปอย่างนี้เราก็ดูถ้าพลิกหงายขึ้นมามันก็เป็น2เห็นไหมคะ ไม่ชัดไม่ชัด นี่ค่ะ ก็ทำมาให้ถึงตรงนี้แล้วทีนี้จะมากลีบนี้ยังไงเดี๋ยวมาเจอย่าอีกนะคะ พอเราม้วนริมมาเสร็จแล้วนะคะเราก็คว่ำงานลงเพื่อเราจะทำหลัก เพื่อจะขึ้นกลีบฝั่งนี้นะคะ เราก็โซ่1โซ่2แล้วก็มาหลักนี้เลยค่ะนะคะ โซ่1โซ่2มันทำวนซ้ำไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ว่าใครจะต้องการ กลีบ กี่กลีบก็ทำซ้ำไปอย่างเงี้ยนะคะทำซ้ำไปเรื่อยๆอันนี้ต้องเว้นแล้วก็มาทิ่มหลักนี้ งัดขึ้นนะคะงัดขึ้น1 2หลักนี้ หลักนี้ข้ามนะคะมาทิ่มมางัดหลักนี้ขึ้น แล้วตรงนี้ย่าจะซ้อนกลีบนะคะ1 2กลีบนี้ไม่เอามางัดกลีบนี้มางัดหลักนี้ขึ้น1 2คราวนี้อย่าตรงนี้นะคะริมสุดเลย หลักริมสุด ย่าจะซ้อนเข้าไป1 2หลักนี้ไม่เอาข้ามมางัดหลักนี้นะคะ มันจะได้ดูเป็นมิติย่าจะซ้อนมามันได้ทั้งหมดเท่าไหร่ละจะให้ได้10เหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7ก็เหลืออีก3 1 2 8 1 2เว้น 9 1 2 เว้นมาดึงหลักนี้ขึ้นเป็น10พอได้10ปั๊บเราก็ พลิกงานมันขึ้นนะคะเพื่อจะทำหลักก็โซ่2แล้วก็ทำหลักนี้ไป กลับไปให้ครบ10ก็คือ10ลงช่องละ3ก็เป็น30เห็นไหมคะกลีบมันจะเริ่มซ้อนกันแล้วนะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะนะคะทำมาถึงตรงนี้ให้สุดแล้วก็ทำริมเอาเดี๋ยวย่าไปทำให้เสร็จให้เป็นอย่างนี้ริมแล้วจะมาดูกันสำเร็จเลยทีเดียวนะจะได้ไม่เสียเวลา อ้าว ทำม้วนริมมาเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะคราวนี้เราก็จะพลิก งานเพื่อทำหลักค่ะ ทำหลักนะคะ เราก็โซ่1โซ่2แล้วก็เว้นไป1หลักมาลงหลักนี้ค่ะ ทิ่มไปข้างหลังนะคะ เพื่อขึ้นกลีบต่อไป โซ่1โซ่2หลักนี้เว้นมาดึงหลักนี้ขึ้น1 2หลักนี้เว้นมาดึงหลักนี้ขึ้น1 2แล้วแต่ความพอใจนะคะแต่เว้นแค่หลักเดียวนะแต่ว่าจะทำกี่หลัก จะทำกี่หลักก็หมายถึงว่า จะให้มันซ้อนสมมุติว่า10หลักมันมาแค่นี้ เราอาจจะเอาแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องซ้อนแล้วต่อไปก็ซ้อนนะคะแล้วแต่เราวนเห็นไหมคะลักษณะของหญ้าก็จะมาลักษณะนี้มันก็จะวนออกมาอย่างเนี้ย จากกลีบแรกข้างในจะวนมานี่วนมานี่แล้วก็มาสุดตรงนี้อันนี้ก็เป็น กลีบชั้นที่2แล้วก็มากลีบชั้นที่3วนมานี่ก็จะเป็นนะคะเป็นชั้นที่3แล้วก็ขึ้นชั้นที่4วนไปจนพอใจนะคะวนไปจนพอใจแต่ของย่าอันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ ได้ประมาณดอกแค่นี้แล้วถ้าเป็น ดอกใหญ่นะคะดอกใหญ่ก็คือไม่ได้มากกว่า3ชั้นแต่ว่าย่าจะ มีชนและจะมีเห็นไหมคะอันนี้จะมีกลีบนอกเท่านี่เป็นกลีบพลิ้วๆหน่อยจะมีกลีบนอกเนี่ย1 2 3 4ข้างในก็1 2 3ส่วนในสุดก็1 2นะคะแต่หลักการทำอันเดียวกันนะคะหลักการทำอันเดียวกันค่ะ เดี๋ยวย่าไปทำตรงนี้ต่อก่อนนะคะว่าจะปีนมาแค่ไหนนะ อ้าวพอม้วนริมได้เราก็จะพลิกคว่ำหน้างานมันลงไปแล้วก็ โซ่1โซ่2เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะเหมือนเดิมเลย ก็มาอย่างนี้ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะได้สักประมาณ เดี๋ยวย่าทำมาดูย่าว่าจะเอามาซ้อนตรงนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะทำเป็น3กลีบ มานี้ เดี๋ยวคราวนี้แถวนี้ย่าจะเริ่มทำเป็น3แล้วนะคะ1 2 3นะคะ1 2มาถึงตรงนี้ แล้วก็3ค่อมนี้นะคะ มาต่อกันนะคะคราวนี้ก็จะเหลือ ที่ย่าบอกว่าย่าจะเอาไอ้กลีบแถวสุดท้ายเนี่ย3กลีบได้แล้ว1 2คราวนี้ย่าก็จะขึ้นหลักเพื่อทำกลีบที่3ก็จะมาค่อมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ย่าก็ม้วนริมกลีบนี้เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้พอเราม้วนมาถึงตรงนี้ นะคะดึงด้ายให้ตึงเราก็จะคว่ำงานหรือพลิกงานกลับนะคะ ก็จะไปทำโซ่ค่ะนะคะทำโซ่1โซ่2แล้วเราก็จะลงหลักอย่างนี้นะคะ ลงหลักเว้นหลักนะคะเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาย่าจะมาประมาณนี้นะคะ11หลัก ก็จะค่อมกลีบนี้มาแล้วเราก็พลิกงานกลับ เหมือนเดิมเลยค่ะโซ่2นะคะ ทำหลัก3หลักในแต่ละช่วงในแต่ละช่องนะคะ พอ1คอ3หลัก1 2 3เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ใครจะทำช่องละ4ก็ได้นะคะ กลีบมันก็จะพลิ้ว3 4อ้าว ไม่ใช่2 3 1เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะโบนิดนึงเพราะ9อันนี้จริงถ้าตรงนี้ใช้โซ่1ก็พอนะคะ ทำไปแล้วมันก็จะเห็นเองนะคะ มันไม่ฟิกแล้วค่ะลูกมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมันจะต้องชิดกันเสมอไปอาจจะ มีห่างบ้างเป็นธรรมชาติของงานนะคะลูก 1 2 3ก็ ย่าจะเอาแค่2เห็นไหมคะมันไม่ฟิกแล้วก็โซ่1โซ่2 x คราวนี้ก็โซ่1ทำม้วนริมค่ะย่าจะเรียกม้วนริม ก็เหมือนกับการเย็บไอทำเย็บชายกระโปรง เขาเรียกม้วนริมก็ อย่างนี้ก็ม้วนไปค่ะ มันจะเกิดมิติ ก็จะได้ดอกกุหลาบเราจะม้วนริมมาถึงนี่ก็จะเป็นการจบดอก พอม้วนริมมาเสร็จแล้วนะคะ พอม้วนริมมาเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เป็นกลีบชั้นนอกเนี่ย3ซ้อนกันนิดหน่อยนะคะเท่าที่ย่าทำมาได้อันนี้ก็เป็นถ้าอันนี้เป็นลักษณะที่ย่าบอกตอนต้นเอามาม้วนนะคะเอาดินสอเนี่ยนะคะเอาปลายดินสอเอาได้ม้วนประมาณ15รอบ จะเป็นนูนๆแต่อันนี้จะเป็นเว้าๆลงไปนะคะใจกลางจะไม่เหมือนกันย่าทำไว้2แบบนะคะตรงอันนี้ทำไม่ยากพอขึ้น ม้วนได้สักประมาณ15รอบแล้วก็ทำพอ1คอให้เต็มนะคะทำพอ1คอให้เต็มแล้วแถวต่อไปก็ขึ้นหลัก10หลักเหมือนกับตรงนี้นะคะเหมือนกับตรงนี้แล้วขั้นตอนอื่นๆก็เหมือนกันหมดเลยนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จการทำ ดอกกุหลาบ ย่าจะเรียกว่าดอกกุหลาบม้วนริมไอ้ม้วนกลีบนะคะ กลีบม้วนนะคะ กลีบม้วนริมนะคะกลีบม้วนริมก็จะเป็นเห็นเป็นดอกกุหลาบที่มีมิตินะคะมีมิติขึ้นย่าก็ทำมาเยอะแยะเดี๋ยวเอาให้มันขยายจอเล็กแล้วจะได้เห็นถ้าอย่างนี้อ้าวอันนี้อธิบายอีกนิดนึงอันนี้ก็เป็นกลีบนูนนะคะแต่ว่าอันนี้ย่าไม่ได้ใส่3นะคะ ย่าใส่4คือใส่แน่นมากถ้าใครต้องการให้ได้เป็นกลีบลักษณะนี้นะคะกลีบจะเป็นพลิ้วๆอย่างเนี้ย กุหลาบบานแช้งแว้งเลยนะคะเป็นกลีบพลิ้วๆอย่างเนี้ย ก็ให้ใส่หลักลงไปให้ลงไปแต่ละช่องเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ย่าลงไป4เลยนะคะเนี่ยย่าลงไป4เลยแต่ละช่องลงไป4มันก็จะทำให้กลีบมันเป็นริ้วขึ้นอันนี้คือวิธีเทคนิคนะคะแล้วตรงนี้ก็ไม่อธิบายแล้วนะคะเพราะอธิบายมาแล้วอันนี้ก็ไม่ยากค่ะขั้นตอนการทำเหมือนเดิมพอทำเสร็จแล้วเราก็พลิก กลับมาขึ้นแถวใหม่ใช่ไหมคะไปเรื่อยๆใครอยากดอกใหญ่แค่ไหนก็ว่ากันไปเลยค่ะนะคะนี่ของย่าก็มีดอกใหญ่ๆอยู่2ดอกเนี่ยนะคะ ม้วนริมนะคะเป็นบานเป็นดอกบานไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปทำไว้เยอะๆเลยค่ะไปทำไว้เยอะๆก็จะทำดอกเล็กบ้างดอกใหญ่บ้างย่าจะมีกุหลาบเล็กๆนะคะกุหลาบเล็กๆด้วยนะ กุหลาบเล็กๆนี่เป็นชั้นๆ เดี๋ยวไปให้ดูตรงนี้กุหลาบเล็กๆถ้าเดี๋ยวคราวต่อไปจะทำอันนี้ให้ดูนะคะ กุหลาบเล็กๆเป็นกุหลาบดอกกระจิ๋วหลิวเป็นกุหลาบหนูดอกเล็กๆนะคะเนี่ย เป็นกุหลาบหนูดอกเล็กๆนะคะแต่อันนี้เป็นกุหลาบดอกใหญ่บานเวลาเราทำช่อเราก็อาจจะเอามาตกแต่งกันอย่างนี้นะคะ เอากุหลาบเล็กวางไว้นะคะ อาจจะวางไว้รอบๆแล้วก็มีใบแซมหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นกลุ่มดอกกุหลาบไป ก็แล้วแต่นะคะเนี่ยนะคะก็สามารถเป็นอะไรที่มันนั่นอาจจะมีถักเป็นใบแซมหรือเป็นเถาวัลย์ก็ได้แล้วแต่เรามันเป็นงานอิสระไงคะงาน irishcrochet ชิ้นงานโมทีฟอย่างเงี้ยก็ทำไว้เยอะๆเป็นชิ้นงานอิสระ สุดท้ายท้ายคลิปก็ขอฝากทุกคนนะคะย่าไม่ได้ลงคลิปถักเนี่ยให้มาโอ้เป็นเดือน2เดือนแล้วเพราะว่าสุขภาพคุณปู่ไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็ไปให้คีโมนะคะเริ่มให้คีโมแล้ว มะเร็งนี่มันร้ายจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นก็อยู่กับมันให้ได้นะคะย่าก็บางทีไม่มีกระจิตกระใจจะมาทำคลิปให้พวกเราดูก็ขอโทษด้วยนะคะแต่นี่ก็กลับมาแล้วนะคะเริ่มกลับมาพอนั่งทำคลิปได้ก็นึกเห็นว่าดอกอะไรถักอะไรไปแล้วมันสวยก็นึกถึงพวกเราทุกคนนะคะก็ไปทำแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะทำเก็บเอาไว้เยอะๆแล้วก็ไปประกอบชิ้นงานกันจะเป็นเสื้อเป็นกระโปรงเป็นชุดแสกหรือเป็นผ้าปูโต๊ะเป็นอะไรก็ได้สารพัดเอาไปประดับเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีจริงๆขอบคุณค่ะให้ มีสุขภาพดีโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ